และถ้าหากว่าแฟนของใครนะคะชอบกินหอยนะคะหลังจากเอาให้เขากินแล้วเนี่ยพาน้องหอยไปล้างทำความสะอาดทันทีล้างทำความสะอาดทันที ทำไมไม่ควรซื้อยาสอดมาใช้พร่ำเพรื่อ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่จ๋าไขปัญหาน้องสาวค่ะมีบรรดาลูกสาวนะคะปรึกษาแม่จ๋าเข้ามาบ่อยมากเกี่ยวกับอุโมงค์นะคะอุโมงค์เนี่ยมีกลิ่นค่ะแล้วก็มีตกขาวด้วยหนูจะใช้ยาสอดหรือว่ากินยาตัวไหนดีคะ อันดับแรกเลยนะคะเราต้องมาหาสาเหตุกันก่อนว่าไอ้คำว่าตกขาวคำว่ามีกลิ่นของหนูหนูเนี่ยมันมีกลิ่นแบบไหนตกขาวเป็นยังไง เพราะโดยปกติแล้วนะคะธรรมชาติของอุโมงค์ของเราเนี่ยมันมีตกขาวแล้วมันก็มีกลิ่นได้อยู่แล้วค่ะกลิ่นธรรมชาติของน้องสาวมันก็จะคล้ายๆกลิ่นอาหารทะเล ออกเค็มๆนิดนึงนะคะอับๆนิดนึงอันนี้มันเป็นกลิ่นธรรมชาติเพราะว่าน้องสาวของเรามันอยู่ตรงจุดอับเนาะมันเป็นอุโมงค์เป็นอุโมงค์ ส่วนอาการตกขาวเนี่ยนะคะมันก็สามารถมีได้ผู้หญิงกับตกขาวมันเป็นของคู่กันโดยเฉพาะในช่วงที่เราฮอร์โมนสวิงมากๆเช่นในช่วงไข่ตกก็คือกลางรอบเดือนหรือในช่วงก่อนและหลังมีประจำเดือนอันนี้ฮอร์โมนมันจะสวิงมันก็ทำให้เรามีตกขาวได้ ตกขาวปกติอ่ะมันจะเหมือนแป้งเปียกนะคะออกจะขาวๆนิดนึงหรือว่าออกใสๆยืดๆนะคะปริมาณไม่ได้มากเกินไปจนผิดปกติไม่มีอาการคันอาการแสบไม่มีกลิ่นเหม็นเน่าผิดปกติอันเนี้ยเป็นตกขาวที่ปกติของผู้หญิงที่สามารถมีได้ค่ะ การมีตกขาวหรือว่ามีกลิ่นแบบนี้ไม่จำเป็นต้องใช้ยาอะไรเลยค่ะและที่สำคัญนะคะอุโมงค์ของเราเนี่ยมันสามารถดูแลตัวเองแล้วก็ทำความสะอาดตัวเองได้เพราะในอุโมงค์ของเราเนี่ยมันจะเป็นที่อยู่อาศัยของจุลินทรีย์มีทั้งจุลินทรีย์ดีแล้วก็จุลินทรีย์ไม่ดีแต่โดยภาวะปกติน้องสาวที่มี pH ดีๆนะคะ pH เป็นกรดอ่อนๆ pH อยู่ที่ประมาณ 3.8 ถึง 4.5 เนี่ย มันจะมีสภาวะเป็นกรดอ่อนๆทำให้จุลินทรีย์ตัวดีเนี่ย เจริญเติบโตได้ดีแล้วก็จะไปดูแลไม่ให้ไอ้พวกเชื้อแบคทีเรียจุลินทรีย์ชนิดไม่ดีเนี่ยมันก่อโรค อุโมงค์ของเรามันดูแลตัวเองได้แต่ถ้าเราจะช่วยน้องสาวของเราในการทำความสะอาดนะคะก็สามารถทำได้ค่ะแต่ไม่ต้องไปยุ่งกับภายในอุโมงค์ไม่ต้องไปสวนล้างไม่ต้องเอายาอะไรเข้าไปใส่ไม่ต้องฉีดน้ำอะไรเข้าไปนะคะทำความสะอาดแค่บริเวณภายนอกปากถ้ำเท่านั้นค่ะล้างทำความสะอาดแคมเล็กแคมใหญ่ขาหนีบไปถึงทวารหนักแล้วเวลาเลือกใช้สบู่เนี่ยก็เลือกให้มันมี pH เป็นกรดอ่อนๆเหมาะสมแล้วก็ balance กับ pH ภายในอุโมงค์นั่นก็คือ pH อยู่ที่ประมาณ 3.8 ถึง 4.5 มันก็จะช่วยให้น้องสาวของเราเนี่ยสุขภาพดีจุลินทรีย์ดีๆต่างๆมันก็จะเจริญเติบโตได้ดีค่ะแบคทีเรียชนิดไม่ดีมันก็จะไม่โตมาก่อโรคให้น้องสาวของเรา และสำหรับใครนะคะที่เอะอะก็ซื้อยาสอดมาใช้เอะอะก็สอดยามาทำความรู้จักกับยาสอดกันนิดนึงยาสอดที่วางขายกันตามร้านขายยาทั่วไปเนี่ยมันก็จะแบ่งออกเป็น2ชนิดนะคะก็คือชนิดที่1เนี่ยเป็นยาสอดแบบฆ่าเชื้อตัวเดียวฆ่าเชื้อเป็นบางตัวถ้าหากว่าจุดซ่อนเร้นของเรามีตกขาวลักษณะผิดปกติเกิดจากการติดเชื้ออะไรนะคะเช่นติดเชื้อราเราก็ใช้ยาสอดฆ่าเชื้อราติดเชื้อแบคทีเรียติดเชื้อพยาธิก็จะมียาสอดที่เจาะจงต่อเชื้อนั้นๆแต่สำหรับบางคนเนี่ยระบุไม่ได้ว่าติดเชื้อตัวไหนมา มีทั้งคันทั้งกลิ่นทั้งตกขาวบางคนก็เลยเลือกใช้ยาสอดชนิดครอบจักรวาล ฆ่ามันไปทั้งไวรัสแบคทีเรียเชื้อพยาธิในเม็ดเดียวอันนี้ฆ่าทุกอย่างเลยอันนี้ฆ่าทุกอย่างเลย แต่ประเด็นก็คือเวลาเราใช้ยาสอดเข้าไปเนี่ยมันเป็นยาฆ่าเชื้อเพราะฉะนั้นมันไม่ได้ฆ่าเฉพาะตัวจุลินทรีย์ที่ไม่ดีหรือแบคทีเรียที่เป็นเชื้อโรคอะไรที่มันอยู่ในอุโมงค์นั้นพอเราสอดยาเข้าไปใส่เข้าไปฝังเข้าไปในอุโมงค์ยามันออกฤทธิ์มันก็ฆ่าทุกอย่างค่ะมันไม่สนใจนะคะว่าจะเป็นจุลินทรีย์ดีจุลินทรีย์ไม่ดีแบคทีเรียดีแบคทีเรียไม่ดีนะคะ มันเข้าไปมันก็ทำลายล้างทุกอย่างค่ะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราใช้ ยาฆ่าเชื้อบ่อยๆยาสอดบ่อยๆมันก็จะทำให้จุลินทรีย์ดีที่คอยปกป้องทำความสะอาดอุโมงค์ของเรามันตายไปด้วย แล้วผลที่ตามมาก็คือทำให้เราเนี่ยเกิดการติดเชื้อแบบวนไปวนมา สอดยาไปได้ไม่เท่าไหร่เดี๋ยวมีตกขาวอีกแล้วเดี๋ยวมีกลิ่นอีกแล้วเดี๋ยวคันอีกแล้วนั่นเป็นเพราะว่าจุลินทรีย์ดีๆเนี่ยมันก็ตายไปด้วยผลจากยาฆ่าเชื้อที่เราสอดเข้าไปนั่นเอง แล้วหนูเนี่ยหนูก็ไม่ค่อยได้ไปทำกิจกรรมอะไรกับใครนะคะแต่ทำไมมันมีตกขาวทำไมมันมีกลิ่นจังเลยอะคะตกขาวมันมีผิดปกติบ่อยจังเลย เพราะโดยปกติแล้วนะคะธรรมชาติในอุโมงค์ของเราเนี่ยมันมีทั้งเชื้อแบคทีเรียจุลินทรีย์เชื้อราทั้งดีไม่ดีอาศัยอยู่แล้วค่ะพอจุลินทรีย์ตัวดีๆมันตายไปนะคะไอตัวไม่ดีมันก็เยอะกว่าแล้วพออุโมงค์ของเรามันเกิดการอับชื้นไม่สมดุลทั้ง pH กดด่าง ชื้นๆแฉะๆอับๆระบายอากาศไม่ดีไอ้ตัวไม่ดีมันก็เจริญเติบโตแล้วก็ทำให้เกิดโรคโดยที่ไม่ต้องไปกุ๊กกิ๊กกับใครด้วยมันเกิดโรคของมันเองได้ สรุปนะคะถ้าหากว่าสาวๆนะคะพบว่าตัวเองเนี่ยมีตกขาวผิดปกติมีกลิ่นมีอาการคันอันดับแรกนะคะให้เน้นเรื่องการทำความสะอาดก่อนเลือกสบู่ที่มี pH เป็นกรดอ่อนๆให้เหมือนกับอุโมงค์ของเรานะคะแล้วก็เน้นเรื่องความแห้งระบายอากาศอย่าปล่อยให้อับๆชื้นๆนะคะเพราะบรรยากาศแบบนี้นะคะอับๆชื้นๆเนี่ยเชื้อรามันชอบแล้วจะทำให้เรามีตกขาวแล้วก็มีอาการคันโดยเฉพาะในคนท้องคนอ้วนผู้ป่วยเบาหวานอุโมงค์เนี่ยจะเป็นเชื้อราได้ง่ายมากและถ้าหากว่าแฟนของใครนะคะชอบกินหอยนะคะชอบกินหอยนะคะ หลังจากเอาให้เขากินแล้วเนี่ยพาน้องหอยไปล้างทำความสะอาดทันทีไปล้างทำความสะอาดทันที อย่าปล่อยให้หมักหมมอยู่อย่างนั้นทั้งคืน เพราะว่าน้ำลายของเราเนี่ยมันมีฤทธิ์เป็นด่าง เพราะฉะนั้นมันตรงกันข้ามกับอุโมงค์ของเราที่มีฤทธิ์เป็นกรดอ่อนๆ ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้นะคะ น้ำลายมันจะทำให้อุโมงค์ของเราเสียสมดุลได้ แล้วก็เกิดความผิดปกติ อาหารก็สำคัญนะคะ พยายามหลีกเลี่ยงอาหารหมักดอง ปลาร้า หน่อไม้ดอง ของดองมันอร่อยมันแซ่บนะคะ แต่มันทำให้น้องสาวของเรามีความผิดปกติ เน้นอาหารที่ทำให้อุโมงค์ของเราสุขภาพดีนะคะ ก็คืออาหารที่มีโปรไบโอติก อาหารตามธรรมชาติที่มีโปรไบโอติกนะคะ ก็ประเภทโยเกิร์ต นมเปรี้ยวนะคะ แต่เลือกชนิดที่ไม่มีน้ำตาลนะคะ ยิ่งน้ำตาลเยอะเนี่ยอุโมงค์ก็ยิ่งเกิดเชื้อราง่าย หรือถ้าใครจะเลือกเป็นอาหารเสริมก็เลือกอาหารเสริมที่มีโปรไบโอติก เลือกชนิดที่เป็นโปรไบโอติกที่ดีต่อช่องคลอดได้เลยค่ะ สรุปนะคะ ถ้าหากว่าอุโมงค์มีอาการผิดปกติ มีกลิ่น มีตกขาว อันดับแรกเลยนะคะ อย่าเพิ่งนึกถึงว่าจะกินยาอะไร สอดยาอะไร ลองสำรวจตัวเองก่อนว่าเราเนี่ยไปทำอะไรผิดปกติมาหรือเปล่า กินอาหารหมักดองไหม หรือเอาหอยไปให้แฟนกินมาหรือเปล่า ยังไม่ได้ล้าง ยังไม่ได้ล้าง ก็สำรวจอาการแล้วก็สาเหตุดูก่อน ถ้าไม่ใช่สาเหตุเกิดจากการติดเชื้อหรือโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ ก็อย่าเพิ่งไปหายาสอดมาใช้พร่ำเพรื่อค่ะ ลองแก้ไขด้วยวิธีเบื้องต้นในการรักษาทำความสะอาดดูก่อนนะคะ ยิ่งใช้ยามากน้องสาวก็ยิ่งอ่อนแอค่ะ ทีนี้เอะอะก็ติดเชื้อง่าย ใช้งานไม่สนุก ใช้งานไม่สนุก หากมีปัญหาอยากปรึกษาทักแชทเข้ามาพูดคุยกับแม่จ๋าได้ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง น้องสาวแข็งแรงนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย